น้ำมันเครื่องใส่แล้วบ่
น้ำเครื่องใส่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรถ power
ใส่ power
แกออกมาจากรถเราบอกรถล่างน่ะ
เปิดกระจกไว้อยู่
รุ่นนี้มันมีรุ่นนึงนะอันล็อก
กันนี่ละกันนี่ละพวกเจ้าพากันงัดของผมอยู่
รุ่นล็อกนะ เจอมาเจอหนึ่งแล้วได้
คันนี้คันนี้คันนี้ได้งอดได้งัดทีนึงอะไรคันนี้
จะปวดคนเดียววะเรียก
นี่ครับผมรอเวลา รอรอรอ น้องเชฟใกล้เสร็จแล้ว เราก็รอเวลาสักนิดหนึ่ง
เอาเลย เรื่อยๆเลย
อันนี้ก็นะครับผมเนาะ ลงเรื่อยๆเลย มาถึงเที่ยง มาถึงบ่ายโมงกว่า เที่ยงกว่าเที่ยงกว่า มาถึงเที่ยงกว่าๆตอนนี้จะบ่ายสามโมงแล้ว มาถึงเที่ยงกว่าๆตอนนี้จะบ่ายสามโมงแล้ว รู้สึกว่าเราจะรอนานอยู่นะ สงสัยจะได้ไม่ไม่ได้ไปติดเครื่องเสียงแล้วแหละ เพราะว่าเครื่องเสียงมันต้องเช็คระบบสายไฟระบบลำโพงอะไรของมันอีก ใสใส นี่สายไม้ป่ะนี่ แม่นป่ะ สายนี่นะ ไม้อ๋อจำมาใหม่ตัวนี้ <laughs> มันไปจำมาใหม่ ติด ข้างล่าง
ไปไหนอีกตัวหนึ่ง ครับ มีนี้บอกว่าจะ ไม่เออ
เดี๋ยวต้องไปเทสก่อนนะครับผม เราดูว่ามันจะมีเสียงดังป่ะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะมีเสียงดัง เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยไปเทส ลอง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 ถอยบ้างนะครับ ถอยฟังเสียง
พี่ยังไม่เปลี่ยนให้ อะไรที่นี่ยังไม่เปลี่ยน ครับตัวใหม่
ไม่ดัง
ไม่เป็นดี
ฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มี มันมีแต่เสียงยาง ทีนี้ที่เสียงยาง อ่ะ ลองลองหมุนอยู่กับที่เฉยๆเลยครับ เพราะว่าปกติแล้วหมุนอยู่กับที่มันก็ดัง เออไม่ไม่ไม่มีแล้ว
เป็นกับตัวนั้นมันแห้ง
power มันแห้งนะ โอเคครับผม
หายแล้ว
หายแล้ว หายเมื่อเจอเมื่อหายเมื่อเจอช่าง
อยากให้เสียเงินไง
<laughs> อยากให้เสีย <laughs> โอเคครับผมนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเสียง ก็ ซ่อม เสร็จ <coughs> ทุกอย่างแล้วนะครับผมเนาะ เดินทางไกลได้ครับผมตรวจเช็คก่อนเดินทางนะครับผม ก็ มาได้นะครับผมศูนย์บริการนะครับผมเนาะ อ่า สปีดวินนะครับผมศูนย์บริการสปีดวินนะครับผมเนาะ อ่า ช่างก็บริการเป็นกันเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่ผมมาใช้บริการประจำนะครับลุงพลเขาก็มาใช้บริการร้านนี้แหละครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ